แล้วแล้วแล้วต้องต้องขอไหมครับ
เอา นี่ก็ช่างเอี๋ยวก็จะทำการให้น้ำช้างครับ
แซมคือว่ะ
เป็นไงแซม
กี่นาทีครับผม
จบแล้วสิบกว่านาที
อ๋อ
มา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 ดิมา
ฮะ
มาดิมามา
อืมอืม
มาดิมาเออมา
แซมคนเลี้ยงช้าง
เออ
ไป
อันนี้ครับช่างเอี๋ยวมาพากินน้ำแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวดูบ้างแซมคือเด็ก
เออ
เนาะ
อืม
รู้อ่ะพี่เอี๋ยวขโมยรองเท้าไปอ่ะ
กลับ กลับอ่ะ
ผมมาเป็นควานแล้ว เออ
นี่ต้องพาไปอาบน้ำไหมพี่
อืม แค่นี้บอก
มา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 ดิมา มาดิมามามาดิเออ
อืมมาดูช่างเอี๋ยวจะให้น้ำครับ
มาดิ มาดิ มาถูถู ถูไปถู ถูไปเออถู
นี่ต้องอาบน้ำ
โอ้อาบน้ำ
นี่ นะ
โอ้ต้องถูด้วยป่ะ
เอาก็มันคันก็ถูตัวเนาะถูเอาถูหัวถูถูเออถู
<laughs> ไม่น่าถามเลย โอ้
ถูไปถู
นี่ถูครับ
เขาถูตรงไหนก็ฉีดตรงนั้นเลย
ใช่ไหม
อืม
ขันครับ
ถูอ่ะถูถูอ่ะถูถูอ่ะ
ตูตูด
ถูอ่ะถูอ่ะ ถูอ่ะ
เอลเอลมีเด็กมองอยู่หนึ่งคน
ฮะถอยมาเบนมาเบนมาเบนเออ
เอล เอลมีเด็กมองอยู่หนึ่งคน
ทำไม
นู่น
กี่กี่ครับ กี่
เออ
กี่
ไม่อยากอาบน้ำเลย
ฮะ
ไม่อยากอาบน้ำมาดูทำหน้าตาละห้อยเลย
เนี่ยมีเด็กมีเด็กมอง
มามาถอยมาถอยเบนมา เบนมาเบน
นี่ทำการอาบน้ำครับ
เอาลงไปผูกดูดิเอาผูกเป็นไหม
ผูกนู่นนะ
ยืนมองหน้ากันเลยเอาลงไปถูก
เอาผูกขาเนี่ยเนี่ยผูกขาเนี่ยเอา
ไป
ฮะเอาไปอะไรเองเนี่ยหมอ
พินิจมาถือกล้องให้นี่นะ เอาลองผูกดูดิ
ต้องต้องเกาะหูแกไปเหรอ
เอาก็เราเรียกดูว่ะเกาะหูก็ได้อันนี้อันนี้ยาวกว่านี่เอา มาเลยมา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 
ไป
มาดูแซม
เกาะหูฝั่งนู้น
มา
เดี๋ยวมาดูแซมวิ่งนะเกาะ
แซม นะจะถูก
เต้ยปิดน้ำด้วย
แม่พลอย
อืม เอาจุกรู
มา เดินไปนิวผูกตรงนู้นลง
เอาแซมจะมาผูก
นู่น
ว่าไอ้แซมนี่มัน
เอ่อ ช้างนะ
ไอ้แซมนี่ใจ
แซมใจนายเองได้ว่ะ
เดี๋ยวแกไม่มา
ฮะ
มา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  มาดิมามาเฮ้ย มาดิ
มานี่
มา
อ้าว
มาเกาะเดินมาอ่ะ
มามา มา เกเกคันหรือเปล่า
อ่านี่เซมเด้อเคยดูเด้อ
มา
อ่ะมาดูพี่เอียวเอา
มามา
มาปล่อยปล่อยปล่อยมามามานี่มา มานี่มา
เออพี่เอียวเรียกพี่เอียวเออ
มามา มานี่มา
อะไรเองนี่
เสียงมันไม่คุ้นเสียงอ่ะ
ฮะ
ผมพูดภาษาช้างไม่เป็นเหรอ
มา
นี่จะมาผูกครับผูกช้าง
เดี๋ยวไปดูแซมวิ่งฮะ จะมาเรียนรู้การปลูกเท้าช้างฮะ
มามา เอาตัวยูออกก่อน มาพอ
เอาไปไหน
นี่ตัวขันไว้ตอนแน่น
ผูกช้าง
รอ
อืม
เอาข้างนี้เหรอ
อืม
โอ้เซมแน่นอนมา
ใจเองได้ปะแซม
โอเค
นั่นแหละ แล้วก็หมุนให้มันแน่นนะ หมุนในตัวนั่นแหละให้มันแน่น
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
หมุนให้มันแน่นเลยนะตึงมือเลยนะ
มาดูแซมจะทำได้ไหมครับ
กล้าหาญ
สุดยอดว่ะ
และเก่งกล้า เซมนิ่ง
แซมนิ่ง แซมนิ่ง
เอาเอาไว้นี่เหรอ
ขันให้แน่นยัง
อ๋อแน่นแล้วเหรอเดี๋ยวกลัวถอดไม่ได้เหรอ
เอาแน่นแล้วเหรอยังไม่การถามว่าแน่นแล้วเหรอ
แน่นๆเลย
เหรอ
อ๋อ เอาไปไว้นู่น เอาเสียงเสียงมาเสียงเสียงจ้าสวยเสียงเสียงมาเสียง เสียงมาเสียงจ้าสวย เสียงเสียงเสียง เออ
เดี๋ยว
สุดยอดว่ะใช่
พี่กล้าไหม
แมว
ทำไมอ่ะ
พี่แมวเฮ้ยวันหลังของพี่วันหลัง
อืมไม่เอา
ไม่ใช่วันนี้พี่ยังพร้อม
อืมทำไมไม่พร้อมอ่ะ
แซมวิ่งสุดยอดเลยว่ะ
ในที่ที่สุด
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คุณก็เป็นผู้กล้า
ผู้กล้าหาญ
มึง
ไปสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ
มึง แจ๋วไหม โอ
แวะใส่ช่างเหี่ยว
้
ก็พาแซมวิ่ง
บ้า
คลิปนี้ก็
มาเรียนรู้
ก็
เจอกันคลิปต่อไปครับ
ไม่ยากนะถ้าถ้าแกพูดง่าย
เกี่ยวกับช้างนะ
ฮะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
<laughs> ใช่ไหม ไม่ยากถ้าแกพูดง่าย
ใช่ไหม ใช่ไหม
นู่นกำลังให้น้ำทางตกมันไปปะ
อืม ไม่เอาอ่ะ
อู้
มาวะมา
ไม่ไป
ช้างตกมันอ่ะ
ฮะ
พาไปดูช้างตกมันกำลังให้น้ำนี่
เหรอแกไม่ทำอะไรเหรอ
เฮ้ยผมไม่กล้าไปดิถ้าตก พี่กล้าไป เดี๋ยวกัน
น้ำมันจะไหลตรงกกหูครับ
ใช่ไหม ครับ บอก
เขาใจสู้ไว้ไม่เป็นไร
<laughs>
โอ้แล้วที่ข่าวอะไรนะที่อันนั้นน่ะผมเคยเห็นอยู่นะ ที่ควานช้างตกอ่ะ
อ๋อ
ตกใจอ่ะตอนนั้นนึกว่าเขาตกมันไม่ใช่
อันนั้นคือที่ตกนั่นคือตกบนรถไหม
โอ้ใช่ใช่ตรงนั้นนะฮะ
อันนั้นคือเขาไม่สบายแล้วเขาเขาตกมันแล้วเขาอั้นด้วย
อ๋อ
แล้วเขาปวดท้องก็จับเหวี่ยงลงเลย
อืม
ปลอดภัยไม่เป็นไรแต่ตัวเขาอะตายแล้ว
เหรอ โอ้น่าสงสาร
ดูอ่ะ
ช้างตัวใหญ่
พี่เอียวขโมยรองเท้าผมไปอ่ะ ให้ลูกน้องเดินตีนเปล่าเหรอ <coughs> วันนี้ก็มาอยู่หมู่บ้านช้าง โอ้ช่างเอี๋ยวนี่แน่นอนมากเลยนะ ไม่ธรรมดาครับ
ดีครับ ดี
อันนี้ชื่อกรีป่ะ
เฮ้ย ครับ ดีครับ ดีครับ หิวไหมครับ
อืม
หิวไหม หิวไหม หิวหิวอะไรหิวอะไรครับ หิวอ้อยนี้ หิวอ้อยนี้ หิวไหมครับ หิวไหม เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงเจ็บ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 ลงเออเจ็บดีๆเจ็บ
เออ
เจ็บดีๆเออเจ็บดีๆเจ็บเออเจ็บดีๆเจ็บเจ็บลง ดีครับ ยกบนสูงไงบนสูงยังไงอ่ะสวยสวยเก๊กท่าเอาเก๊กท่าเก๊กเออเก๊กเก๊กท่าสวยเอา เออท่าสวยเออดีครับ เออดื้อไหมครับ
เออ
ดื้อ
อืม
ดื้อต้องโดนไม้เรียวไหมครับ อ๋อโดนไม้เรียวบอก
อ๋อ
ดื้อไหมดื้อไหมครับ ดื้อไหม วันนี้ไปเที่ยวไหมครับ ไปไหม ไปเที่ยวไหมนี่ ไปไหมครับ ไปบอกครับเอาครับสวยๆก่อนไหนครับสวยๆยังไงทำสวยๆดิเอาครับสวยๆเร็ว ครับสวยๆยังไงแบบไหนเออ ครับสวยๆแบบไหน
นี
เออ่
อืม
เอ็กท่าไหนเอ็กท่าสวยอ่ะสายหัวสายหัวยังไงสายหัวสายหัวสายหัวยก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 ก็สายหัวเออสายหัวสายโอ้สายสายหัวเลยยกฮึบ
เออ เออ
ยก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 
<laughs>
เออเออเออ
ยกเออเต้นเออเออโยกฮึบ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 ยกเลยยกยก
เออ
ยกดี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 เลยเออฮึบฮึบนายกเออท่าสวยเลยยกฮึบ โยกดีดีทำดีดี เอายกยกยกเอายกยกฮึบฮึบฮึบโยกเออโยกโยกอ่ะโยก โยกโยกดีดียกฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โยกดีดีทำดีดีป่ะสวย ฮึบฮึบโยกอ่ะโยกยังไงโยกหัวโยกโยกอ่ะโยกโยกดีดี โยกอ่ะ
นี่ตกมันบ่
อืม
ใช่ตกมัน อืม
เดี๋ยวเย็นนี้จะให้ เซมวิ่งขี่ตัวนี้
อืมขี่ตัวนู้นไม่ได้นี่ตัวนี้ดื้อพี่ว่ะ
ฮะ ตัวนี้
ฮะ
ดื้อแต่อยู่ข้างล่าง
ดื้อแต่อยู่ข้างล่างแบบไหนอะ
ถ้า ใช่ เดี๋ยวลงดีๆมาจับลงดีๆ
ฮะ ดื้อแต่อยู่ข้างล่างแบบไหนเนาะ
เอาดีๆ
โอเค
ก็ดื้อแต่อยู่ข้างล่าง
แบบไหนถ้าเราอยู่บนหัวก็ไม่ดื้ออย่างนี้นะ
ใช่
ผมคิดถึงพี่เอียวทุกวันเลย
ทำไมอ่ะ
พี่เอียวอะ
เดินไปเดิน เดินไป เดินมา ตามหลังเร็วตาม ตาม ตามยังไงตาม ตามเร็ว ตามเร็ว ตามตามดีๆ ลุก ตามมา
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ฮึบ